คุ้มค่าราคาดี การันตีคุณภาพต้อง OPPO Pad SE แท็บเล็ตคุณภาพระดับโปรในราคาสุดเป็นมิตร มาพร้อม สอง สี สอง สไตล์ กับสีเงิน Starlight Silver และสีน้ำเงิน Twilight Blue
น้ำหนักเบาเพียง ห้าร้อยสามสิบ กรัม
ประสบการณ์การรับชมระดับพรีเมียม
กับหน้าจอขนาด สิบเอ็ด นิ้ว และ Refresh Rate เก้าสิบ เฮิรตซ์ สว่างสู้แสงสูงสุด ห้าร้อย นิต พร้อมจอแสดงผลแบบ Anti-Reflective Matte ไร้แสงสะท้อนสูงสุด เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ผ่านมาตรฐานการรับรองระดับสากล
ด้วยเทคโนโลยีถนอมสายตา Immersive Eye Care
แบตอึดชาร์จไวใช้นาน
กับซูเปอร์แบตเตอรี่ เก้าพันสามร้อยสี่สิบ มิลลิแอมป์ พร้อมการชาร์จไว สามสิบสาม วัตต์ SuperVOOC
คุณภาพเสียงทรงพลัง
กับ Surround Sound ระบบเสียงรอบทิศทางด้วยลำโพง สี่ ตัว
มาพร้อมระบบปฏิบัติการสุดชาญฉลาด
ด้วย Smart Assistant ผู้ช่วยโหมดพิเศษอย่าง Google Gemini
ปลอดภัยอุ่นใจใช้สะดวก
กับ Personalized Kids Mode
ออนไลน์ Exclusive เฉพาะที่ Oppo Official Store เท่านั้น